ต้นถัดมานี่
ย อย่างฉ่ำอ่ะตัวเนี้ย
ก็จะพูดเหมือนเดิมอีกแล้วว่าไม้สองสองต้นแฝดอีกแล้ว
แฟนอีกแล้วเหรอโอ้
ใช่ มัน
ย
มันเหมือนไอ้เจ้าของสวนนี่
เออ
ชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมจะชอบให้มันมันดูก้านที่มีความแดงแป๊ดมาก
อื ม
เนี่ย
คือจัดกันตั้งแต่ก้านนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยนี่ก็ก่อแน่นมากแล้ว
ใช่ ใช่มันจัดตั้งแต่ก้านเลยอันนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ถ้าถ้าเรียกตามลายตอนแรกๆเขาเรียกเสือพราง
อ่าเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นี่นะครับ
ใช่ ใช่ก็จะเหมือนเสื้อลายพรางอะไรพวกเนี้ย
เขาจะเรียกเอ่อเหมือนบางคนก็เรียก
อืม
ทหารพราน
ทหารพรานใช่
ลายพรางอ่ามันเรียกได้หลายแบบแต่โอ้โห
ใช่ แต่นี้เขาเขาเป็นทหารพรานที่ว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปมากเปลี่ยน
เอ่อนั่งกองบัญชาการแล้วสวยขนาดนี้โอ้โห
ใช่ ขึ้นมาเป็นแบบโอ้โห ชมพูแบบ
ยังช่ำอ่ะ
ชมพูม่วงไปแล้ว
ใช่สีฉ่ำมาก
ใช่ตอนนี้เขาเป็นชมพูม่วง
เนี่ยดูความแบบคือกระจายแบบ
ใช่
เต็มใบแบบโอ้โห
แล้ว ตัวนี้
เอาละอื
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมเคยบอกถึงต้นไม้
ม
อ่า ต้นนี้ ที่เคยพูดถึงต้นนี้จำได้ไหม
อ่าเป็นตำนานตัวนี้เขามีตำนานเขามี story
อ่าที่ นี่ที่มีขาวๆทำนองแบบนี้
อ่าเดี๋ยว
คือตอนนั้นนะเขาก็ขาวๆแบบนั้นเหมือนกัน
อ่าคือเขาด่างธรรมดาเนาะ
ใช่ แต่พอเราเลี้ยงเราบำรุงไปเรื่อยๆ ความสมบูรณ์มันเกิด
ต้องบอกเหตุผลก่อนพี่ต้องบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมเราเลี้ยงไปเรื่อย
เราเลี้ยงไปเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นน่ะ เอาตรงนะ
ๆทุกคนมองข้ามนะพี่นะ
มองข้าม
เออซึ่งราคาไม่ได้แรงนะ
ไอ้ ไอ้คนที่มองข้ามคนแรกคือใครรู้ไหมไอ้เจ้าของเนี่ย <laughs> ก็มองดูว่าเฮ้ยมันสีประมาณนี้เราว่า
<laughs> เออ
ขายประมาณอีกราคาหนึ่งดีกว่า อันนี้อ้าวก็ยังไม่ยังไม่ค่อยมีคนที่ใช่
อยากระบายนะเอาไปแบ่งปันนะราคาแบบตอนนั้นเท่าไหร่พี่สองพันเก้าป่ะ
พอมีคน ต่อ สามเก้าใช่ตอนนั้นตั้งไว้สามเก้า
เออคือแบบวันไม้ไม่ใช่ฟอร์มเล็กๆเลยนะ
พอพอหลังจากนั้นผ่านไปสองสัปดาห์เขาก็เริ่ม
อืม
สีเขาเริ่มมาแบบเนี่ยตอนนั้นพอใบนี้มาเฮ้ยมันทำไมเปลี่ยนไปเยอะ
เนี่ย เออนี่นะเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับแบบ
ใช่ มันเปลี่ยน
คือจากแบบจะเขียวอะโดดไปดำเลยนะ
จะเขียว ใช่ แต่ตอนแรกเขาก็มีมีแววมานิดหน่อยนะเขาออกชมพูชมพูใช่ไหม
อืม อ่ามันยังออกแค่สีพี่
แต่เราก็ยังไม่สงสัยอะไร แต่พอมันออกมานี่คือชมพูเลย
คือ คือกระโดดมาเป็นพื้นดำชมพูคราวนี้เอาแล้วเข้าตำราแล้ว
ดำชมพู แล้วนี่นี่มาเลยนี่
นี่นะ
นี่ดุเลย แล้วพอมาอันนี้
มาแล้วอ่าฮะ
ดุจริง
คือเข้าตำราเลยนะ
ใช่ พอมาพอมาใบล่าสุดนี่คือดุมากอ่ะดุ
คือใครได้ไปสามพันเก้าตอนนั้นนะยังคุ้มอ่ะ
โอ้โห ตอน
ไม่มีคนเอาอ่ะตอนนี้เลย
ตอน ได้ไปตอนนั้นถ้าถ่ายรูปมาให้เจ้าของดูตอนนี้เจ้าของจะโกรธ <laughs> โกรธตัวเอง
อ่าตอนนี้เลยเป็นราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่หกพันแปด
อ่าเป็นหกพันแปดเลยเห็นไหมตอนนั้นบอกแล้วอย่าเชิดอย่าเชิด
ใช่ หกพันแปด เกือบไปแล้วตอนนั้นมีคนมาดูดูแล้วบอกว่าเอาไว้ก่อน
เออ มันคือมันไม่มีสีเนาะนี่เนาะ
ใช่ อืมตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มนะครับ
อือหื
ไม้ฟอร์มแต่แต่ไม่ใช่ฟอร์มธรรมดาคือใหญ่
อ สวยมากอ่ะ
ไม้ตัวนี้ใหญ่
โอ้ยดูดิมันเริ่มเบ้อเทิม
นี่ใหญ่ คือตอนแรกเอาเป็นไม้
กล้องอย่ากระพริบสิคะกล้องอ่ามา
นี่ไม้เขียวฟอร์ม
มาแล้ว
ตอนแรกนะเป็นเป็นไม้เขียวแบบ
คือมันมันใช้ว่าคำว่ามันเป็นไม้ด่างอะไรพี่แต่คือมันมันไม่ได้ด่างโหดเนาะ
ไม้ฟอร์ม ใช่ ใช่มันไม่ด่างโหด
เออแต่คือมันเปลี่ยนมาเป็นฟอร์มว่าที่มันสวยอ่ะ
แล้ว ใช่มันมันมันมีฟอร์มแบบตั้งโชว์ได้เลยอะไรเงี้ยแต่นี่พออยู่อยู่เนี่ยมาเข้าฤดูหนาวเราเทรนแดดชมพูเริ่มมาแล้วจริงๆเขาเริ่มมาตั้งแต่ใบเนี้ยปลายมานิดหน่อย
นี่นะ
เนี่ยแต่เราไม่กล้าพูดเพราะมันเห็นมันน้อย
คือมัน มันขึ้นมาจากเป็นลายก่อนเนาะพี่เนาะแล้วก็ขึ้นมาสีคราวเนี้ยก็เลยแบบมาครบละจบตรงนี้ละ
ใช่ ใช่ อ่าคราวนี้ ใช่เนี่ยอย่างอย่างอันเนี้ยมันก็เริ่มชมพูแต่เราจะไม่เราเราตอนนั้นเราก็ไม่กล้าพูดไงมันมันมันนิดหน่อย
อ่าเพราะว่ามันขึ้นขอบหมดแล้วพี่มันวิ่งขอบหมดเลยนะ
อ่าแต่มันทำให้เราเราเห็นว่าเฮ้ยมันส่อแววนะว่ามัน
เนี่ยคือ
มัน มันน่าจะมีเชื้อชมพู
สีเขาวิ่งขอบหมดเลยนะ
ใช่แล้วตัวนี้พอใบล่าสุดตัวนี้ขึ้นมาโอ้โหชมพูเข้ามา
อื
เข้ามาเต็มเส้นเลยเส้นนี้ชมพูหมดแล้ว
ม แล้วด้วยความว่าใบนะเนี่ย
ใบใหญ่ใช่ตัวนี้ใบใหญ่
โหใหญ่มาก
ใบใหญ่คือนี่ <laughs> สองมือปิดไม่ได้
เออ
ใบใหญ่ตัวนี้ก็ เปิดแบบแบ่งปันนะเนี่ยตัวนี้ก็เปิดอยู่ห้าพันแปด
โอ้โหเฮ้ยราคาอย่างดี
ตัวนี้
ราคาอย่างเอาอ่ะบอกเลยอ่ะ
ตัวนี้มันใช่ตัวนี้มัน
ราคาดีมาก ห้าพันแปดร้อยบาทนะครับรวมส่งนะ
ใช่ตัวนี้คือใบใหญ่ใบใหญ่จริง
นี่เดี๋ยวมา
ใบใหญ่ใบแข็งแรงถ้าเกิด
คือมันเป็นไม้แปลกด้วยผมบอกเลยนะ
ใช่ ก็แปลกอีกแบบหนึ่งคือแปลกแบบ
ใช่พี่เพราะว่าใบลักษณะนี้จริงๆคือ
ทรง
ถ้ามันจะใหญ่ตรงเนี้ยพี่เรื่องนี้ออกไหมแต่ตรงเนี้ยเขาจะคอดๆน้อยๆที่เราเจอกันประจำอะนะ
อ่าใช่ เลี้ยวขึ้นไปใช่ไหมใช่
เอ อเนี่ยคือตรงนี้มันก็ไม่ได้เล็กนะ
อ่า
แล้วมันพลิ้วแบบ
สะโพกอ่ะสะโพกใช่
มันพลิ้วแบบสวยมาก นี่นะครับแล้วก็เป็น
ใช่แล้วขอบใบผิว
ต้นแปลกอีกต้นหนึ่งเลยนี่
อ่าพอมาต้นนี้นี่ต้นนี้นี่คนเห็นปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกเลยบอกว่า รู้เลยวันผสมเจ้าสัวแน่เลยนี่
ใช่บางคนมองมาไกลๆนะ
คือใบนี่เขาเป็นแบบผิวเลย
เป็นบัลลังก์เจ้าสัวนะ
ผิว บัลลังก์เจ้าสัวเลย
มาดูอ้าวเห็น
มองมองไกลๆอ่ะนึกว่าปลูกบัลลังก์เจ้าสัว
ใช่พอมาดูแบบดูทรงเขาดูก้านเขานี่มันไม่ใช่เว้ยมันเป็นโชคเว้ยเฮ้ย
ใช่ แล้วก็เขาให้สีแบบเนี่ยส้มพอส้มเนี่ยตอนแรกส้มมาพอส้มเข้มขึ้นตอนนี้ใบ
นะ
บนบนเริ่มกลายเป็นชืมพู
อ มเป็นชมพูแล้วนะ
เนี่ยแล้วชมพูทะลุเลย
เขาปกตามปกแล้วนะตรงปกเลยนะคันนี้
นี่ตอนนี้ ตอนนี้ตอนตอนนี้ใบนี้ก็รอกัดสี
อ่า
นี่ก็รอ รอสีสีก็จะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อย
นี่นะ ทรงดีฟอร์มดีสีดีโอ้
ๆใช่
perfect เลยเลย
ตัวนี้นี่ใบคือจริงๆมันเป็น ทรงใบแบบนี้บางคนก็เรียกมังกร
อืม
อ่าบางคนก็เรียกมังกร
อืม
มันมีลูกผสมของ Black Dragon อะไรพวกนี้
เนี่ย
แต่เจ้าสัวนี่มันชัดเจนมากเนาะมันพิ้วๆนี่เนาะ
ใช่พี่ใบมันเหมือนมากนะมองเข้ามาทีแรกเหมือนเป็น
อ่าใช่
ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเอ้ยขอโทษ
โอ้โห
เก้าพัน
เก้าพันบาทรวมส่งด้วยนะจ๊ะ
ตัวนี้เก้าพัน ใช่ เก้าพัน
เฮ้ยราคาดีมากผมบอกเลยไม้แบบกระถางใหญ่นะสิบเท่าไหร่อ่ะสิบสองสิบสี่นิ้วนี่หรือมั้ง
กระถางนี้น่าจะกระถางสิบสอง
ยังใหญ่อ่ะ
ใช่ ตัวเนี้ยกระถางสิบสอง
ยังใหญ่อ่ะบอกเลยอ่ะยังโดนอ่ะ
กระถางสิบสองทั้งสองกระถางแหละ
ราคานะ อ่าเดี๋ยวมานี่โอ้
คู่นี้ นี่พอมาต้นถัดมานี่
ย ยังฉ่ำอ่ะตัวเนี้ย
ก็จะพูดเหมือนเดิมอีกแล้วว่าไม้สองสองต้นแฝดอีกแล้ว
แฟนอีกแล้วเหรอโอ้
ใช่ มันเหมือน
ย
มันเหมือนไอ้เจ้าของสวนนี่
เนี่ย
ชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมจะชอบให้มันมันดูก้านที่มีความแดงแป๊ดมาก
อื ม
เนี่ย
คือจัดกันตั้งแต่ก้านนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ ใช่มันจัดตั้งแต่ก้านเลยนี่
แล้วลายแบบ
แล้วลายนี่ทะลุหลังใบแล้ว
ลายดีมาก เนี่ย
ด่างหลังใบเลย
เนี่ยหลังใบนะสวยขนาดนี้นะ
ใบนี้ก็ออกแนวออกแนวแบบ จะเป็นเจ้าสัวก็จะเป็น แต่ว่ามันมันมันจะไม่ผิวเยอะ น่าจะเป็นของ
อืม
Black Beauty ผสมมา
เนี่ยเนี่ยโอ
และตอนนี้หน้าใบ
้
คือจะที่ที่บอกว่ามันแฝดเพราะอะไร ใบนี้ของต้นนี้ ใบนี้ของต้นนี้
อืม
และใบเหมือนกันเลย
อืม
พอเขาออกใบ
คู่นี้คู่นี้เลยเนาะ
อ่า ใช่ เขาจะเป็นคู่
นี่ก็คู่นี้เลยนะ
ใช่ เขาจะเป็นคู่แข่งกัน เนี่ย พออันนี้ออกมาแบบนี้ อันนี้เขาก็ออกแบบนี้
เนี่ยโอ้โหคือ
อันนี้แบบมาเข้มๆเนี่ย
ยังโดนอ่ะ
เนี่ยเขาก็จะออกแบบเขาไม่ยอมกันเลย
บอกเลยอ่ะ
แต่แต่ว่า เนื้อใบอะสวยมาก
อือหือ
นี่จะให้ เนี่ยดูเนื้อใบของใบนี้สวย
สวยจริงๆคือแล้วมันเป็นมันเป็นกออ่ะพี่ โอ้ยยังไม่จบเลยทำไมตัดไมค์กันซะแล้ว เห็นนะ ขอโทษนะครับพี่เล็กขอดูไมค์หน่อย ตัดเหมือนกันเลยมาเราเสียงดิบๆเอาดีกว่าเนาะ
อืม ได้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 
ขอ อนุญาตนะครับขอใช้เสียงนิดนึงเนาะเพราะดีไมค์
ได้เลย ครับผม
แบตโทรศัพท์เหลือน้อยตัดไมค์ข้างนอกผมละ
<laughs>
ก็อาครับก็เดี๋ยวมาก็เป็นต่อกันที่ต้นนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม เนี่ยต้นนี้ก็ที่ว่าเป็นสองยอดสองยอดนี่ก็คือ มันแทบจะแฝดอ่ะ
อ่านี่คือไม้สองยอดนะครับแล้วแบบออกมาใบนี่
อืม คือจริงๆอ่ะมันคือสองอ่า ถ้าจะเรียกได้จริงๆก็คือสองหน่อนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันโตมาก
อ่า ใช่ครับก็ก็คือเป็นสองต้น
โต เป็นสองต้น
แล้วเป็นฟอร์มกอที่แบบ
ใช่ เป็นฟอร์มกอที่แบบ
โคตรสวยอ่ะ
สวยแล้วใบนี่จะแบบ เหมือนอ่าเหมือนก็ชอบก๊อปปี้กันพอคู่นี้เหมือนกันเนี่ยด่างเนี่ยพอนี้เริ่มแดงอันนี้เขาก็แดงอันนี้เขามาออกชมพูใหม่ๆเขาก็ชมพูใหม่ๆเหมือนเหมือนกัน
อืม อ่า กระถางนี้เท่าไหร่ครับพี่เล็ก
อ่ากระถางนี้เปิดอยู่ที่หมื่นเก้าครับ
โอ้โหราคาดีมากสองต้นนะ
ใช่ตัวนี้หมื่นเก้าสองต้นต้น ต้นละเท่าไหร่เก้าพันกว่าบาทใช่ตัวนี้ก็
ต้นละเก้าพันกว่าบาทอ่ะ สวยงามนะรวมคือเรื่องของเรื่องคือรวมส่งนะ
รวมส่งนะครับ
คือ
ใช่
มองความยากลำบากของการจัดส่งนะครับผมบอกเลย
<laughs> นี่
ต้องแบบโอ้โห
ไล่ ไล่ไล่ไปดันใบขึ้นมานี่คือไม่ได้ดูหลังใบนะจะดูว่ามันสูงเท่าไหร่
ตะกร้าตะกร้าหรือว่าจะเข่งอ่ะอ้าวนะเดี๋ยวมาต่อกันครับกับต้นนี้
ตะกร้ากี่ใบ นี่นี่ ต้น นี่ต้นนี้ต้นนี้มันก็พิเศษตรงที่ว่า
อ่ะโอ้โหเนี่ยอุ้มฝักไปด้วยนะ
ใช่ตัวนี้ห้าห้าฝัก มีฝักที่ห้ากำลังกำลังเริ่มมา
อือหือ นี่นะ
อืมฝัก อันนี้ใบของเขาเนี่ยเริ่มสีตอนแรกนี่ก็จะเป็นสนิมสนิม
อ่าเป็นสนิม
อ่าตอน
นะ
พอมาตอนหลังนี่อ่าแรกๆนี่เป็นสนิมแบบเหลืองๆธรรมดา
นี่นะออกสนิมเหลืองๆเนาะเป็นเป็นเป็นด่างอ่ะพี่แต่ว่ามันจะไม่ได้นี่
อืมเหลืองๆ ใช่ ใช่ยังไม่จัด
เริ่มมาชัดเริ่มมาชัดขึ้นนะ
แล้วก็มาเริ่มเป็น ออกชมพู
โอ้
แล้วพอเริ่มชมพูขึ้นมาก็จะเริ่มนี่ละอมแดงหน่อยๆละ
โห อืม
เนี่ยอันนี้อมแดงหน่อยๆแต่พอใบล่าสุดนี่คือไม่ต้องบอกว่าอมแดงนี่บ้วนแล้ว <laughs> ใช่นี่แดงแป๊ดเลยก็อาจจะมีตำหนินิดนึงอาจจะมี
โอ้โห อย่างแก้ว อย่างเอาอ่ะอย่างโดนอ่ะ
มีมีช่องตอนตอนเป็นหลอดปริสักหน่อยหนึ่งเนี่ยแต่
มา ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เท่าไหร่พี่เล็ก
ใช่ แต่อ่าตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้เอ้า แม่บ้านนะเขียนผิด เขียนเขาเขียนเท่านี้ก็เสร็จเลยเนี่ย
หนึ่งหมื่นสามพันหรือเปล่า
เออใช่ใช่
หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งหมื่นสามพันนะครับบอกเลยถ้าราคาป้ายไม่ราคาป้ายพี่ตุ๊กใส่หลังรถผมไปนะ
<laughs> ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพัน <laughs> ถ้าตามป้ายใช่ไหมใส่หลังรถ
เออใส่รถผมไปเลยนะ
ไลฟ์เสร็จยกเลยเนี่ย
ได้ไม่ต้องคุยกันเยอะ
ใช่ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ใช่ครับตัวนี้
โอ้แต่คุ้มมากผมบอกเลยไซส์เนี้ย
ใช่ตัวนี้ตัวนี้ยิ่งยิ่งยิ่งอ่าเราลืมคุยกันเรื่องใบใหม่ใบใหม่นี่ลายมาก ใช่ใบใหม่นี่กำลังลาย
นี่นะ
ซึ่งถ้าใบใหม่ลายขนาดนี้แล้วโตมาจะกัดสีแบบนี้นี่คงจะ
โอ้โห
ขึ้นแถบนี้ใช่ไหมสามใบเนาะ
บ่อยากซีเว้าอ่ะบ่อยากซีเว้าเลยนะ
มันจะ balance มากตัวนี้
อาหา นี่ก็โอ้โหนี่ก็กอแน่นมาก
ตัวนี้อ่าตัวนี้ถ้าถ้าเรียกตามลายตอนแรกๆเขาเรียกเสือพราง
อ่าเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นี่นะครับ
ใช่ ใช่ก็จะเหมือนเสื้อลายพรางอะไรพวกเนี้ย
เขาจะเรียกเอ่อเหมือนบางคนก็เรียก
อืม
ทหารพราน
ทหารพรานใช่
ลายพรางอ่ามันเรียกได้หลายแบบแต่โอ้โห
ใช่แต่นี้เขาเขาเป็นทหารพรานที่ว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปมากเปลี่ยน
เอ่อนั่งกองบัญชาการแล้วสวยขนาดนี้โอ้โห
ใช่ ขึ้นมาเป็นแบบโอ้โหชมพูแบบ
ยังช่ำอ่ะ
ชมพูม่วงไปแล้ว
ใช่สีฉ่ำมาก
ใช่ตอนนี้เขาเป็นชมพูม่วง
เนี่ยดูความแบบคือกระจายแบบ
ใช่
เต็มใบแบบโอ้โห
แล้ว กอเขาใหญ่ไม่ใหญ่ก็คิดดูว่ากระถางสิบสองนิ้วอ่ะเขาใหญ่มาก
โอ้โห ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
แล้วที่สำคัญตอนนี้เขา
ไม่เล็กนะวี
ตอนนี้เขาออกหน่อ นี่ตอนนี้เขาออกหน่อมาตอนนี้
อืม วาย
คือใบนี้เป็นใบหน่อนะ ใบหน่อ
นี่ นี่นะโอ้นี่ใบหน่อนะใหญ่ขนาดนี้
ใช่ และเป็นใบแรกของหน่อเขาเขากัดสีทันทีเลย
ไป อย่างสมบูรณ์อ่ะ
ใช่เพราะใบใบแรกของหน่อเนี่ยธรรมดามันน่าจะแบบออกเขียวๆก่อน
ต้อง อ่าใช่ครับมัน
นี่กลายเป็นว่าใบแรกของหน่อเขา
เพราะว่าเออเขาเขามีต้นแม่อยู่ไงพี่
เขากัดสีมาเลย ใช่เขาพร้อมกระจายสีแล้ว
เขาไม่กลัว เขาไม่กลัวตายแล้วเขามีนมแม่กินเขาก็เลยจัดเลย
ใช่ แล้วดูใบแม่เขาก็ไม่ยอมหรือหาว่ามีหน่อแล้วไม่สวยนี่เขา
อืม นี่เนี่ย
เขาแบบแดงเลยม่วงแดงเลย
อย่างสวยอย่างดีอ่ะ
ใช่
เท่าไหร่อ่ะพี่ต้นนี้
ตัวนี้ตัวนี้เปิดอยู่ที่หมื่นสองครับ
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทผมบอกเลยราคาดีมากไซส์เนี้ยไซส์นี้นะต้องมีนะพี่สามหมื่น
ใช่ จริงๆนะ ถ้า ถ้าบอกตามตรงคู่เนี้ยโอ้โหใครได้ไปตั้งนี่เรียกว่าสุด
คุ้มมากอ่ะคุ้มมากอ่ะผมบอกเลยนะสองหมื่นห้าสองกระถางนี้นะอย่างคุ้มอ่ะ
ใช่ ใช่ ยิ่งตัวนี้ยิ่งคุ้มเลย
อืม
ตัวนี้มีหน่อแถมไปแล้วไปด้วย
ตัวนี้เท่าไหร่
มีตัวตัวนี้เป็นตัวตั้งแม่ก็คือตัวนี้เขาเขา
อ่า
เป็นไม้ที่แบบชมพู
ใหญ่มาก
ชมพูและใหญ่มาก
ใหญ่อลังการมากนะต้นเนี้ย
คือ คือจะยกไปไหนยกลำบากแล้วตอนนี้
ใช่พี่เป็นห่วงกลัวใบมันหักแล้วอ่ะ
<laughs> ยกมา ยาก ใช่เป็นห่วง แล้วแล้วเราก็เลยว่าเออเดี๋ยวตัวนี้เราเลี้ยงไว้ตั้งแม่ใช่
อืมจะไปตั้งโชว์หน้าร้านก็ไม่ได้หรอกพวกจะยก
แต่ตัวนี้ โอ้โห ใช่
<laughs>
ไปพูดผิดราคาโดนยกมาหลายต้น
อ่า
<laughs> พูดแบบเออราคานี้ลูกค้ามายกไปง่ายๆกลับมานั่งคิดอีกทีโอ้โห
อย่านะอย่านะเมื่อ เมื่อกี้ติดราคาพันสามผมจะยกอยู่แล้วนะ
ทำไมเราตั้ง <laughs>
เกือบนะดีออกไลฟ์พันสามผมยกเลยนะ
เกือบไปแล้วเกือบแล้ว
เท่าไหร่ใหญ่ๆ
บอกพันสามนี่
โอ้ยเสร็จผม <laughs>
ช่อง ช่องช่องเทพดังชาแนลบอกว่าเฉพาะใบนี้นี่พันสามเกินคุ้มแล้ว
เออใหญ่ๆอย่างนี้เท่าไหร่พี่เล็ก
ตัวตัวนี้เนี่ยจริงอ่าจริงๆเราแทบจะไม่ได้เปิดราคาไว้หรอกเพราะว่าเราตั้งใจจะตั้งแม่แต่ตัวนี้ก็ประมาณสัก
อ่า
อ่าหมื่นเก้า
อ่านะถ้ามีคนสนใจนะแต่อยากให้สะดวกมายกเอาเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ถ้าเกิด
จริงๆนะเพราะว่า
เฉพาะเฉพาะต้นนี้นะ
ใหญ่มาก
หมื่นเก้านี่คือหมื่นเก้าไม่รวมส่งเพราะว่าเราไม่ส่ง
อ่า ใช่ใช่ขอคนสะดวกนะขอคนสะดวกนะ
<laughs> เนี่ยเพราะว่าเขาชมพูทะลุหลังเหมือนกัน
เพราะว่ามันใหญ่มันใหญ่มันสูงจะเป็นเมตรแล้วมั้งนะ
ใช่ มันใหญ่แล้วมันมันพอพอใหญ่แล้วเนี่ยแทนที่จะโชว์ยากกลายเป็นว่าเขามีด่างด้านหลังด้วยอะไรเงี้ยครับกลายเป็นโชว์ต้นง่าย
อืม ไออย่างงาม
ใช่
ก็จะมีมีตรงไหนอีกไหมครับพี่เล็ก
ตอนนี้ก็แทบแทบจะหมดแล้วถ้าจะมีก็เป็นไม้ทั่วไป
อ่า ก็จะมีแบบนี้ครับเดี๋ยวผม pan ไปเรื่อยๆเนาะใครสนใจต้นไหนมีราคานะทุกต้นนะ
ใช่
นี่นะกับนูนะครับผม
มีไม้ประมาณนี้
แพลนไปนะครับ แพลนไปนะ
ที่แบบ อ่าใหญ่
นี่นะ
ใหญ่ๆก็จะมีพวกอ่ะอันนั้นเป็นมอน
สยามมอน
อ่าสยามมอน
ก็ใครแบบเอาไปตั้งคาเฟ่คือเก๋เลยบอกเลยนะ
ใช่มีอยู่คู่หนึ่ง
ฟอร์มอย่างใหญ่
ใช่ก็จะมีฝั่งนี้อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นคู่กัน
ผม ผมต้องบอกเลยนะผมว่าเคยจะ F เขามาแล้วคู่เนี้ยแต่ผมเอาขึ้นรถผมไม่ได้เพราะว่ารถผมเป็นรถเก๋ง อ่าผมก็เลยยังมองมองไว้อย่างเดียวนะ
คือ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งด้านนี้อ่าด้านนี้ก็เป็นมอนสยาม่
นี นะ
ใช่
บอกเลยถ้าผมมีปิกอัพ มีกระบะนะเสร็จผมแล้วคู่เนี้ย
โซนนี้จะเป็นโซนลึกๆนี่จะเป็นใหญ่ก็จะเป็นพวกโกเมนใหญ่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นไทคอน
ไทคอนใหญ่
เป็นเศรษฐีวิลสัน
สีวินสัน ใช่เจ็ดสี
เป็นช้างเหลือง
ช้างเหลือง
นี่นะ นี่นะ
ก็จะมีลูกลูกลูกช้างเหลือง
อ่า ครับ ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะ มีเสน่ห์จันทร์ขาวนะ
มีจันขาวก็ตอนนี้รอแยกต้นนี้อยู่ต้นแม่
มีเงินไหลมา นี่นะ
ต้นแม่นี่ก็ เท่าไหร่ละห้าหน่อ <laughs> จะเรียกหน่อดีไหมเนี่ยไม่เรียกหน่อแล้ว
อ่า แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแพลนไป
ตัวนี้ก็จะเป็นต้นต้นใหญ่ที่ว่า เป็นเป็นไม้ดำที่เราตั้งตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้เอาเอาสีแม่สีมาเข้า
อ่า นะ เอาไว้ผสมไว้ตั้งแม่เนาะพี่เนาะ
ตั้งแม่
นี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ คล้ายๆจันนาคนะ
อ่าใช่
แต่ใบมันไม่เหมือนก็ยังไม่รู้นะครับ ก็จะมีประกายดาวมีกวาก
ใช่ ออกแนวแอบออกแนวแปลก
ใบโพด่างเหลืองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะ สำหรับคนนะครับที่แบบสนใจต้นไหนนะครับ เดี๋ยวให้พี่เล็กฝากช่องทางการติดตามไว้เนาะ
ครับช่องทางการติดตามก็ทางสองสี่เจ็ด Garden by Priya
อ่าเป็นเพจ
เป็นเพจ
Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรของพี่เล็กเนาะ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสอง สี่เก้าห้าหนึ่ง ห้าห้าสามครับ
อ่าครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้
แอดไลน์ได้ครับเบอร์นี้ครับ
คือสนใจต้นไหนนะครับ ราคาโทรมาคุยเอานะครับ แอดไลน์มาคุยได้เนาะพี่เนาะ ก็แบบ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือผลิตภัณฑ์ก็
เอ่อผลิตภัณฑ์นะครับ
แอดไลน์มาได้ครับ
อยากแบบเอาไปขายต่อสักเอ่อสิบห้าลิตรก่อนได้ไหมอย่างนี้ได้นะ
ได้ครับ
มีแนะนำทั้งแบบข้อมูลเนาะพี่เนาะทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะนะครับยังไงนะครับ
ใช่
สนใจต้นไหนเนาะหรือว่าสนใจเป็นพวกผลิตภัณฑ์นะ แอดไลน์มาโทรมานะครับ หรือติดต่อทางแฟนเพจ Facebook พี่เล็กได้เลยนะครับ
ครับผม
ยังไงสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมต้องขอบคุณพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เขาให้เข้ามาอัปเดตเนาะพี่เนาะโอเคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ